เสียงกระดิ่งหน้าประตูร้านดังขึ้นเมื่อฟ้าเดินเข้าไปในร้านขายของมือสองร้านนี้ดูเก่า และเต็มไปด้วยของสะสมมากมาย ตั้งแต่นาฬิกาปลุกโบราณยันตุ๊กตาเซรามิกที่มีรอยแตกร้าวเล็กน้อย ฟ้าเดินดูของไปเรื่อยๆจนสายตาสะดุดเข้ากับกล้องฟิล์มตัวหนึ่ง ที่วางอยู่บนชั้นไม้เก่ามันเป็นกล้องฟิล์ม สามสิบห้ามิลลิเมตร สีดำดูเก่า แต่ยังดูดีอยู่ สนใจเหรือเจ้าของร้านเป็นชายชราเคราขาวยืนพิงเคาน์เตอร์มองเธอ เขาพอใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้แน่นอน ฟิล์มยังเหลืออยู่ครึ่งม้วนด้วยนะ ฟ้าหยิบกล้องขึ้นมาพิจารณามันมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยแต่ยังดูแข็งแรงดีปุ่มหมุนฟิล์ม ยังใช้งานได้ตามปกติ มีเจ้าของเก่าไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันของเก่าจากโกดังนู่นชายชราพยักพเยิดไปทางด้านหลังร้านฟ้ายักไหล่เล็กน้อยเธอไม่ใช่คนเชื่อเรื่องโชคลางนักแค่ได้กล้องฟิล์มมาลองเล่นในราคาถูกก็นับว่าคุ้มแล้ว หลังจากจ่ายเงินเสร็จฟ้ากลับมาที่ห้องของตัวเองเธอหมุนฟิล์มทดสอบมันยังเลื่อนได้ดีทีแรกเธอลังเลว่าจะล้างฟิล์มที่เหลือเลยดีไหมแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจออกไปเดินถ่ายภาพให้หมดก่อน เธอถ่ายภาพวิวข้างทางต้นไม้ใบไม้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาและสุดท้ายเป็นภาพตัวเอง โดยใช้กระจกเงาสะท้อนจากนั้นเธอเดินไปร้านล้างฟิล์มที่ใกล้ที่สุด พรุ่งนี้มารับได้เลยนะคะพนักงานบอกยิ้มยิ้มฟ้าพยักหน้ารับใบเสร็จและเดินออกจากร้านไป เธอไม่ได้รู้เลยว่าหนึ่งในภาพถ่ายที่เธอกำลังจะได้รับคืนมามันไม่ใช่ภาพที่เธอเคยถ่าย วันรุ่งขึ้นฟ้าเดินเข้าไปในร้านล้างฟิล์ม ด้วยความตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ลองใช้กล้องฟิล์มแบบจริงจังพนักงานส่งซองใส่รูปถ่ายให้เธอพร้อมรอยยิ้มตามปกติ รูปออกมาสวยนะคะบางรูปให้ความรู้สึกแปลกดี แปลกฟ้าทวนคำแต่พนักงานเพียงยิ้มบางๆไม่พูดอะไรต่อ เธอรับซองรูปมาเปิดดูขณะเดินกลับห้องภาพส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่เธอถ่ายไปจริงๆวิวถนนใบไม้ตึกสูงและภาพตัวเองผ่านกระจกสะท้อนทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งเธอเจอรูปหนึ่งที่ทำให้เธอหยุดเดิน มันเป็นภาพของเธอเองแต่เป็นมุมที่เธอจำไม่ได้ว่าเคยถ่าย เธอยืนอยู่หน้าห้องของตัวเองหันหน้าเข้าประตูและข้างหลังของเธอมีเงาดำจางๆปรากฏอยู่ หัวใจของฟ้าเต้นแรงขึ้นเธอพยายามคิดว่าอาจเป็นเงาของอะไรสักอย่างที่สะท้อนมาจากแสง แต่ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกไม่ถูกต้อง เธอรีบเดินกลับห้องเปิดโคมไฟที่โต๊ะแล้วไล่ดูรูปต่อไป เธอพบว่ามีมากกว่าหนึ่งรูปที่เธอจำไม่ได้ว่าเคยถ่าย ภาพต่อมาเป็นภาพเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน มีเงาดำปรากฏตรงมุมห้อง หลังม่านหน้าต่างมันดูเหมือนคนยืนจ้องมองเธอแต่ไม่มีหน้า ไม่มีรายละเอียด เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจรีบหยิบรูปต่อไปดู ภาพสุดท้ายทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มันเป็นภาพเธอนอนหลับอยู่บนเตียงแต่เงาดำนั้น ไม่ได้อยู่ไกลอีกต่อไป มันยืนอยู่ข้างเตียงของเธอ และดูเหมือนจะก้มลงมามองหน้าเธอ ฟ้ารู้สึกหนาวเยือกไปทั้งตัวมือของเธอสั่น เมื่อถือรูปไว้เธอแน่ใจว่าไม่เคยถ่ายภาพเหล่านี้แล้วใครเป็นคนถ่าย เธอเหลือบมองไปรอบห้องอย่างหวาดระแวงตอนนี้ทุกอย่างดูเงียบสนิทผิดปกติ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมห้อง แชร์ เสียงเหมือนชัตเตอร์กล้องถูกกด แต่กล้องฟิล์มของเธอวางอยู่บนโต๊ะและไม่มีใครอยู่ในห้อง ฟ้านั่งนิ่งมือกำรูปถ่ายแน่นใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงของมัน เธอมั่นใจว่าเธออยู่คนเดียวแต่เสียงชัตเตอร์เมื่อครู่ดังมาจากมุมห้อง เธอหันขวับไปทางนั้น มันคือมุมที่ในภาพถ่ายมีเงาดำยืนอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจากกำแพงโล่ง ฮ่าฮ่า ฉันคิดไปเองใช่ไหม เธอพยายามปลอบตัวเองแต่ความรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอทำให้เธอขนลุก ฟ้าสูดหายใจลึกหยิบรูปถ่ายทั้งหมดขึ้นมาดูใหม่ เธอไล่เรียงดูทีละภาพและพบว่ามันไม่ได้มีแค่ภาพเดียวที่มีเงาดำ มันอยู่ในทุกภาพที่เธอจำไม่ได้ว่าเคยถ่าย แต่สิ่งที่ทำให้เธอเริ่มกลัวจริงๆคือ เงาดำค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เธอเรื่อย ฮ่าฮ่า ภาพแรกมันยืนอยู่ที่มุมห้อง ภาพต่อมามันขยับเข้าใกล้โต๊ะทำงาน จากนั้นมันมาอยู่ตรงข้างเตียงของเธอ และภาพสุดท้าย มันอยู่ข้างหลังเธอห่างไปไม่ถึงหนึ่งก้าว ฟ้าหลุดเสียงร้องเธอปัดรูปถ่ายลงพื้นอย่างแรงก่อนจะรีบวิ่งไปหยิบกล้องฟิล์มที่วางอยู่บนโต๊ะเธอตรวจสอบมันหมุนวงล้อลองกดชัตเตอร์ทุกอย่างยังดูปกติ เธอพยายามตั้งสติลองย้อนคิดดูว่าเธออาจจะลืมว่าถ่ายรูปเหล่านั้นไปเองหรือเปล่า อาจเป็นแค่แสงสะท้อนหรือคนเดินผ่านตอนถ่ายก็ได้ เธอพยายามหาเหตุผลแต่ในใจก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ เธอไม่ได้ถ่ายภาพตัวเองตอนนอน เธอไม่ได้ตั้งกล้องในมุมที่เห็นตัวเองจากข้างหลัง และเธอไม่ได้อยู่คนเดียวตอนที่ภาพเหล่านั้นถูกถ่าย เธอรวบรวมความกล้าหยิบรูปทั้งหมดขึ้นมาอีกครั้งและมองมันอย่างละเอียด เธอเพ่งไปที่เงาดำ มันไม่มีใบหน้าไม่มีรายละเอียด มันเป็นเพียงรูปร่างสีดำสนิทเหมือนช่องว่างของความมืด แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอสังเกตเห็น เธอหรี่ตาลงมือเริ่มสั่นเมื่อรู้ว่ามันคืออะไร ในภาพสุดท้ายนิ้วของมันกำลังยื่นมาจับไหล่ของเธอ ฟ้าหันขวับไปมองข้างหลังทันที ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอจริง ฮ่าฮ่า แล้วไฟในห้องก็ดับลงทันที แชร์ เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังอยู่ข้างหูของเธอ ไฟดับสนิทห้องทั้งห้องจมอยู่ในความมืด ฟ้าหายใจติดขัดเธอขยับตัวไม่ได้เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ในหูยังคงก้องเสียงชัตเตอร์ที่เพิ่งดังขึ้นข้างหูเธอ มือของเธอสั่นเธอควานหาโทรศัพท์เปิดไฟฉายและกวาดมองไปรอบห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ทำไมเธอรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่จากมุมห้อง ฟ้ารีบเก็บกล้องและรูปถ่ายทั้งหมดแล้วพุ่งออกจากห้องทันทีเธอไม่กล้าอยู่ที่นี่อีกต่อไปคืนนี้เธอต้องไปหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ร้านขายของเก่า ฟ้าย้อนกลับไปที่ร้านขายของมือสองที่เธอซื้อกล้องมาแต่เมื่อไปถึงเธอกลับพบว่าร้านปิดแล้วไฟในร้านมืดสนิทเธอลังเลว่าจะรอพรุ่งนี้ดีไหม แต่ความรู้สึกไม่สบายใจทำให้เธอตัดสินใจลองส่องดูด้านในร้าน ภายในเต็มไปด้วยของเก่าเช่นเดิม แต่ที่แตกต่างออกไปคือ กล้องฟิล์มเหมือนตัวที่เธอถืออยู่วางอยู่เต็มชั้นวาง เธอขนลุกทันทีตอนแรกเธอคิดว่ากล้องตัวนี้เป็นเพียงของเก่าทั่วไปแต่ตอนนี้เธอแน่ใจแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ เด็กคนนั้น เธอได้กล้องไปสินะ เสียงแหบพร่าของชายชราเจ้าของร้านดังขึ้นจากด้านหลังฟ้าสะดุ้งเฮือกรีบหันไปมอง ครับคุณลุงกล้องตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ ชายชรามองกล้องในมือเธอแล้วถอนหายใจเธอเห็นมันแล้วสินะ มัน มันคืออะไร ฟ้าถามเสียงสั่น กล้องนั่นเคยเป็นของเด็กสาวคนหนึ่งเมื่อยี่สิบปีก่อนเธอชอบถ่ายภาพมาก แต่ว่า ชายชรานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ เธอหายตัวไปหลังจากถ่ายรูปสุดท้าย หัวใจของฟ้ากระตุกวูบหายตัวไป ชายชราพยักหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ มีเพียงกล้องของเธอที่ถูกพบตกอยู่ และในฟิล์มม้วนนั้น มีภาพสุดท้ายเป็นภาพของเธอเอง และมีเงาดำยืนอยู่ข้างหลัง ฟ้ากลืนน้ำลายความเย็นแล่นว่าไปทั่วร่าง ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรแต่ทุกครั้งที่มีคนรับกล้องนี้ไปภาพถ่ายแปลกๆก็จะปรากฏขึ้น แล้วสุดท้ายพวกเขาก็จะ พวกเขาจะหายตัวไป เสียงของชายชราแผ่วลงแต่ฟ้าไม่ได้ยินประโยคสุดท้าย เพราะในมือของเธอกล้องฟิล์มสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน เธอค่อยๆเปิดช่องดูฟิล์ม ฟิล์มใหม่ถูกบรรจุเข้าไปโดยที่เธอไม่เคยใส่มันเอง และที่น่ากลัวกว่านั้น ฟิล์มนี้ใกล้หมดแล้วเหลือเพียงรูปสุดท้ายที่ยังไม่ได้ถ่าย ฟ้าเงยหน้ามองชายชราด้วยความหวาดกลัว ฉันต้องทำยังไง ชายชราส่ายหัว ฉันเองก็ไม่รู้ไม่มีใครเคยรอดจากมันได้ ฟ้าเม้มปากแน่น เธอไม่อยากเป็นอีกคนที่หายตัวไปแบบไม่มีคำอธิบาย เธอต้องหาทางหยุดเรื่องนี้ให้ได้ แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป แชร์ เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นเอง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้เป็นคนกดมัน เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นโดยที่ฟ้าไม่ได้กดมันเอง เธอรีบก้มลงมองกล้องในมือหัวใจเต้นแรงฟิล์มม้วนสุดท้ายในกล้องหมดลงแล้ว รูปสุดท้ายถูกถ่ายไปแล้ว ฟ้าแทบไม่กล้าหยิบมันออกมาดูมือของเธอสั่นระริกเธอเงยหน้ามองชายชราเจ้าของร้าน แต่เขากลับนิ่งเงียบดวงตาฉายแววเศร้าเหมือนรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น มันเลือกเธอแล้ว เขาพูดเสียงเบา ไม่ ฉันไม่ยอม ฟ้าสะบัดหัวเธอไม่อยากเป็นอีกคนที่หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย เธอรีบวิ่งออกจากร้านกลับไปที่ห้องของตัวเองหัวใจเต้นแรงเธอต้องหาทางจบเรื่องนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป รูปสุดท้าย ฟ้าล้างฟิล์มด้วยมือที่สั่นเทาก่อนจะค่อยๆดึงรูปสุดท้ายออกมาดู เธอเม้มปากแน่นจ้องมันด้วยสายตาหวาดหวั่น ภาพนั้นคือเธอเอง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ภาพที่เธอหลับอยู่ไม่ใช่ภาพสะท้อนจากกระจก มันเป็นภาพเธอที่ยืนอยู่ในร้านขายของเก่า และข้างหลังเธอมีเงาดำปรากฏอยู่ชัดเจนกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่า มันไม่ใช่เงาจางๆอีกต่อไปมันเป็นรูปร่างของคนชัดเจนร่างสูงใหญ่ สีดำสนิท และมันมีใบหน้าแล้ว ใบหน้าของมัน เหมือนเธอทุกอย่าง ฟ้ากรีดร้องเธอปาแก้วน้ำลงพื้นจนมันแตกกระจายหัวใจเธอเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก นี่มันหมายความว่ายังไง เธอหันขวับไปมองกระจก ร่างในกระจกของเธอไม่ได้ขยับตามเธอ มันยืนอยู่ที่เดิมจ้องเธอกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มแสยะกว้างผิดธรรมชาติ ไฟในห้องกระพริบถี่ๆก่อนจะดับลง ฟ้าหันหลังวิ่งไปที่ประตูแต่ทันทีที่เธอเปิดมันออก เธอกลับยืนอยู่ในร้านขายของเก่าอีกครั้ง มากไม่จริง เธอหันไปมองรอบตัวทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ไม่มีทางออกไม่มีชายชรามีเพียงชั้นวางของเก่ามากมาย และบนชั้นวางนั้น มีกล้องฟิล์มที่เหมือนของเธอวางอยู่เป็นแถว เธอเดินถอยหลังมือกุมหน้าอกหายใจหอบแรง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงดังขึ้นจากข้างหลัง ในที่สุดก็ถึงตาของเธอ ฟ้าหันกลับไปมอง เงาดำนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว รอยยิ้มของมันกว้างขึ้นดวงตาว่างเปล่าเหมือนหลุมดำก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เช้าวันต่อมา ชายชราเจ้าของร้านถอนหายใจยาวเขาเดินไปที่ชั้นวางของช้าๆก่อนจะหยิบกล้องฟิล์มตัวหนึ่งขึ้นมาดู มันเป็นกล้องตัวเดียวกับที่ฟ้าเคยถือแต่ตอนนี้มันกลับมาอยู่ที่ร้านอีกครั้ง เขาเปิดดูข้างในพบว่ามีฟิล์มม้วนใหม่อยู่แล้ว อีกคน หายไปแล้วสินะ เขาพึมพำเบา ฮ่าฮ่าแล้วเขาก็วางกล้องกลับลงบนชั้น พร้อมกับกล้องอีกหลายตัวที่ถูกวางเรียงกันเป็นแถว ทุกตัวล้วนมีเรื่องราวเดียวกัน ทุกตัว มีรูปถ่ายใบสุดท้ายของเจ้าของเดิมอยู่ข้างใน และตอนนี้มันกำลังรอเจ้าของคนใหม่